สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเล็กอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัทรุ่งเรืองรถยนต์แอนรุ่งทวีดีรถบ้านนะคะคุณลูกค้าพบกับเล็กนะคะ ก็ต้องมีรถสวยๆมานำเสนอให้กับลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเล็กมีรถเก๋งนะคะ มานำเสนอกับลูกค้าค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋าราคาจับต้องได้อย่างแน่นอนค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ TOYOTA Vios นะคะคันนี้เป็นรุ่นตัว J ค่ะคุณลูกค้ารถปี 2011 ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปชมรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากทางด้านหน้าของเขาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ เดิมจากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับด้านหน้าตัวรถนะคะ ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบฮาโลเจนค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ กับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันนะคะ กับคันนี้นะคะ ได้แม็กแต่งซิ่งแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นแม็กของแวนซ่านะคะคุณลูกค้าขนาด 15 นิ้วค่ะ มาพร้อมยางใหม่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะกับคันนี้ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมากับตัวรถค่ะ นี่เลย กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีของเขานะคะต้องบอกว่าเงางามไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่เลยค่ะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยกับคันนี้นะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายนะคะ ออกแบบมาได้รับกับตัวรถนะคะลงตัวสุดๆไปเลยค่ะคุณลูกค้า นี่เลยค่ะ ตัวอักษรนะคะยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับภายนอกของ TOYOTA Vios คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะมีออปชันอะไรให้เราบ้างนะคะ ภายในของเขานะคะมาในโทนสีดำนะคะคุณลูกค้าต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เวลาที่เราจะปรับกระจกนะคะ ก็จะต้องใช้มือดันนะคะ เพื่อปรับแบบนี้เลย เราก็จะปรับขนาดเอาแต่ว่า คันนี้นะคะก็จะเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะคอนโซลหน้าของเขานะคะ ดีไซน์ได้สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะและมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ที่มากพอสมควรค่ะคันนี้เรือนไมล์ของเขานะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางตรงอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่บังสายตานะคะ ให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีความปลอดภัยค่ะคุณลูกค้าค่ะ และบริเวณแผงควบคุมกลางนะคะ ก็เล่นได้ทั้งแผ่น CD MP3 เลยค่ะคุณลูกค้าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ กับคันนี้ค่ะนี่เลยค่ะค่ะคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สบายมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะคุณลูกค้าคะและพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบ3ก้านทรงสปอร์ตค่ะเดิมจากโรงงานเลยค่ะคุณลูกค้า และเบาะของเขานะคะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะมีรูระบายเหงื่อมาให้พร้อมนะคะต้องบอกว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะอกกระชับรับสรีระนะคะไม่มีปวดขาอย่างแน่นอนนะคะคุณลูกค้าและยังมาพร้อมกับที่เท้าแขนนะคะภายในค่ะเป็นที่เก็บสัมภาระนะคะให้กับเราได้ด้วยคันนี้นะคะต้องบอกว่า มีช่องเก็บสัมภาระให้เรานะคะไม่ว่าจะเป็นช่องใส่ของนะคะกระจุกกระจิกนะคะหรือจะเป็นช่องวางแก้วนะคะก็มีให้เราพร้อมเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปชมทางด้านห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงคะ ค่ะห้องโดยสารนะคะคันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันกับทางด้านหน้าเลยนะคะคันนี้นะคะนั่งสบายค่ะไม่มีปวดขาอย่างแน่นอนนะคะอุปกรณ์พรมนะคะก็ยังอยู่ครบค่ะคุณลูกค้าค่ะและมีระบบความปลอดภัยนะคะมีเข็มขัดนิรภัยทุกจุดเลยเบาะนะคะก็เป็นเบาะผ้านั่งสบายมีรูระบายเหงื่อให้พร้อมนะคะคันนี้ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะไม่เลอะเทอะนะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชมทางด้านหลังกันบ้างนะคะว่าจะมีที่เก็บสัมภาระได้มากขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะที่เก็บสัมภาระทางด้านหลังนะคะต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะเก็บของได้บรรจุของได้เยอะมากๆเลยค่ะและยังมาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะไว้ให้กับคุณลูกค้าด้วยเวลาเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าค่ะค่ะและทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นช่องนะคะ เก็บอุปกรณ์ เลย นี่ค่ะต้องบอกว่าคันนี้นะคะอุปกรณ์ครบนะคะคุณลูกค้าค่ะสภาพนะคะคือใหม่มากๆค่ะเจ้าของเดิมนะคะดูแลดีมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าถ้าใครนะคะสนใจรถเก๋งนะคะไว้ใช้งานนะคะกับ TOYOTA Vios รุ่นตัว J รถปี 2011 คันนี้นะคะทักหาเล็กได้เลยค่ะตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะหรือว่าจะแอด ID Line ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเล็กขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ